ดูเม็ดนะคะเม็ดสามารถจะเอาไปเพาะได้นะคะ นี่เขาเนี่ยดอกนะคะออกดอกดอกเป็น เขาสวยมากเลยนะคะดูใบสิคะใหญ่นะคะใหญ่มากๆเลยนะคะ ใบใหญ่แล้วก็มีดอกนะคะถือว่าสมบูรณ์มากต้นนี้นะคะ สมบูรณ์มากๆนะคะ เป็นอะไรที่ใบแล้วใบดูสิคะสวยมากๆเลยนะคะ ใบใหญ่ค่ะ เป็นไม้มงคลบอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะฝากด้วยนะคะ เพื่อนๆทราบนะคะว่าต้นนี้ต้นอะไรก็จะมีดอกนะคะ นี่ มีลูกนะคะนี่คือเอาไปสามารถที่จะเอามาเพาะปลูกได้นะคะ สวยนะคะค่ะนะคะ ยอดก็ออกมาอีกนะคะแสดงว่าเนี่ยกำลังจะเป็นดอกค่ะ ค่ะนะคะ ยอดก็ออกมาอีกนะคะแสดงว่าเนี่ยกำลังจะเป็นดอกค่ะ เศรษฐี เป็นไม้ ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆทราบไหมคะพอทราบที่16นะคะเอ้ยวันที่1ค่ะ1 กันยานะคะออกดอกแล้วนะคะ นะคะถือว่าสมบูรณ์มากต้นนี้นะคะ สมบูรณ์มากๆนะคะ เป็นอะไรที่ใบแล้วใบดูสิคะสวยมากๆเลยนะคะ ใบใหญ่ค่ะ เป็นไม้มงคล อันนี้ก็เม็ดหลุดหมดแล้วนะคะ โอ้ โชคดีแน่เลยวันที่ อันนี้ก็เม็ดหลุดหมดแล้วนะคะ นะคะรู้สึกว่าจะเป็นชื่อ เศรษฐี นะคะถือว่าสมบูรณ์มากต้นนี้นะคะ สมบูรณ์มากๆนะคะ ค่ะนะคะ ยอดก็ออกมาอีกนะคะแสดงว่าเนี่ยกำลังจะเป็นดอกค่ะ เอาไปเพาะได้นะคะ นะคะต้นนี้เป็นชื่อต้นอะไรนะคะ วันเคยเลี้ยงเหมือนกันที่บ้านนะดูดอกสิคะดูดอก เม็ดแดงๆเลยนะคะ ก็สวยมากเลยนะคะ ดูใบสิคะใหญ่นะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ใบใหญ่แล้วก็มีดอกนะคะ เป็นอะไรที่ ใบแล้วใบดูสิคะสวยมากๆเลยนะคะ ใบใหญ่ค่ะ เป็นไม้มงคลนะ ดูเม็ดนะคะ เม็ดสามารถจะเอาไปเพาะได้นะคะ นี่เขาเนี่ยดอกนะคะ ออกดอกดอกเป็น โชคดีแน่เลยวันที่เป็นอะไรที่ ใบแล้วใบดูสิคะสวยมากๆเลยนะคะ ใบใหญ่ค่ะ เป็นไม้มงคลใหม่เลยนะ กำลังจะออกมานะคะ แล้วก็แตกดูรากสิคะราก เห็น สวยๆก็อยากจะ เอามาฝากเพื่อนๆไปเลยนะ กำลังจะออกมา แล้วก็แตกดูรากสิคะราก เศรษฐี เป็นไม้ ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆทราบไหมคะพอทราบ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ดีมากนะคะเพราะเป็นไม้มงคลนะคะ นะคะ ใหญ่มากแล้วก็จะออกดอกนะคะ ไม้ ตัวนี้นะคะที่บ้านมันก็เคยมีนะคะ สวยมากเลยนะคะแล้วก็ อันนี้ก็เม็ดหลุดหมดแล้วนะคะ ที่16นะคะโอ้ยวันที่1ค่ะ1 กันยานะคะ ออกดอกแล้วนะคะ เห็น สวยๆก็อยากจะ เอามาฝากเพื่อนๆเป็นอะไรที่ ใบแล้วใบดูสิคะสวยมากๆเลยนะคะ ใบใหญ่ค่ะ เป็นไม้มงคลบอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ บอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ มีเมล็ดนะคะ สวยมากเลยนะคะ ที่16นะคะโอ้ยวันที่1ค่ะ1 กันยานะคะ ออกดอกแล้วนะคะ เห็น สวยๆก็อยากจะ เอามาฝากเพื่อนๆก็จะมีดอกนะคะ นี่ มีลูกนะคะ นี่คือเอาไปสามารถที่จะเอามาเพาะปลูกได้นะคะ สวยนะคะ เศรษฐี เป็นไม้ ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆทราบไหมคะพอทราบ ก็สวยมากเลยนะคะดูใบสิคะใหญ่นะคะใหญ่มากๆเลยนะคะ ใบใหญ่แล้วก็มีดอกนะคะ บอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เห็นสวยๆก็อยากจะ เอามาฝากเพื่อนๆที่16นะคะโอ้ยวันที่1ค่ะ1 กันยานะคะออกดอกแล้วนะคะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ดีมากนะคะเพราะเป็นไม้มงคลนะคะ มีเมล็ดนะคะ สวยมากเลยนะคะ ก็จะมีดอกนะคะ นี่ มีลูกนะคะนี่คือเอาไปสามารถที่จะเอามาเพาะปลูกได้นะคะ สวยนะคะค่ะนะคะ ยอดก็ออกมาอีกนะคะแสดงว่าเนี่ยกำลังจะเป็นดอกค่ะ นะคะต้นนี้เป็นชื่อต้นอะไรนะคะ วันเคยเลี้ยงเหมือนกันที่บ้านนะดูดอกสิคะดูดอก เม็ดแดงๆเลยนะคะอย่างนี้นะคะรู้สึกว่าจะเป็นชื่อ เศรษฐี อันนี้ยังไม่สุกค่ะเม็ดนะคะเม็ดยังแดงอยู่ถ้าเกิดสุกเนี่ยก็จะ เนี่ยนะ ถ้าสุกนี่เขาก็จะ ดำๆนะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ดีมากนะคะเพราะเป็นไม้มงคลนะคะ เขารู้สึกว่าจะเป็นชื่อ เศรษฐี นะคะถือว่าสมบูรณ์มากต้นนี้นะคะ สมบูรณ์มากๆนะคะ ดูเม็ดนะคะเม็ดสามารถจะเอาไปเพาะได้นะคะ นี่เขาเนี่ยดอกนะคะออกดอกดอกเป็นเศรษฐี เป็นไม้ ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆทราบไหมคะพอทราบเป็นอะไรที่ ใบแล้วใบดูสิคะสวยมากๆเลยนะคะ ใบใหญ่ค่ะ เป็นไม้มงคลนะ ดูเม็ดนะคะเม็ดสามารถจะเอาไปเพาะได้นะคะ นี่เขาเนี่ยดอกนะคะออกดอกดอกเป็นค่ะนะคะ ยอดก็ออกมาอีกนะคะแสดงว่าเนี่ยกำลังจะเป็นดอกค่ะ โอ้ย โชคดีแน่เลยวันที่16นะคะโอ้ยวันที่1ค่ะ1 กันยานะคะออกดอกแล้วนะคะ นะคะต้นนี้เป็นชื่อต้นอะไรนะคะ วันเคยเลี้ยงเหมือนกันที่บ้านนะดูดอกสิคะดูดอก เม็ดแดงๆเลยนะคะอย่างนี้ เอาไปเพาะได้นะคะ อันนี้ก็เม็ดหลุดหมดแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าจะเป็นชื่อ เศรษฐี อันนี้ก็เม็ดหลุดหมดแล้วนะคะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ดีมากนะคะเพราะเป็นไม้มงคลนะคะ อันนี้ก็เม็ดหลุดหมดแล้ว